สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ปั่นจักรยานออกมานาตอนเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้า วันนี้จะไปเก็บผักกาดค่ะ ชมบรรยากาศทุ่งรวงทองนะคะ ข้าวออกรวงสีทองกำลังจะเก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะ นี่ก็เข้าฤดูเก็บเกี่ยวอีกแล้ว วันเดือนปีผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ เมื่อกี้ยังน้ำท่วมอยู่เลยนะคะ ผ่านมาเดือนหนึ่ง ข้าวออกรวง นี่นานี้ก็เกี่ยวไปแล้วค่ะ นี่ข้าวมะลิ15นะคะ ที่จะออกรวงแก่แล้วก็เก็บเกี่ยวนะคะ เร็วกว่าข้าว105อันนี้ข้าวมะลิ105ค่ะ ข้าวมะลิ105ก็ประมาณปลายเดือนนี้ค่ะพฤศจิ ช่วงนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวมะลิ15ก็จะเก็บเกี่ยวก่อน ปั่นจักรยานรับอากาศตอนเช้าๆ เช้านี้ 22 องศานะคะ บางวันก็ 23 องศาค่ะ ช่วงนี้ตอนเช้าๆก็อากาศก็จะเย็นสบายนะคะ ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ ออกมานาก็จะมีลมพัดโชยนิดๆค่ะ อากาศสดชื่นนะคะ ตอนเช้าๆนาเพื่อนบ้านพ่อก็เกี่ยวแล้วค่ะ นี่นานี้นะคะ เกี่ยวแล้ว ที่ปักธงไว้นี่ก็คือไม่ให้เอาวัวมาลงนะคะ เพราะว่าฟางนี้ก็มีเจ้าของแล้ว ต้องใช้ฟางค่ะ เป็นสัญลักษณ์ให้รู้กันนะคะ นี่นาพ่อนะคะก็ออกรวงแต่ยังไม่ถึงกับต้องเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะว่าน่าจะเลยกลางเดือนไปค่ะ ยังไม่สุกพอยังมีเขียวๆอยู่นะคะ ยังไม่เต็มที่ค่ะ ถึงทางเข้านาแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไป ดูในสวนกันค่ะ นี่นะคะ ทางเข้าหัวนานะคะ เข้าสวน ก็ ปั่นจักรยานเข้ามาในสวนที่หัวนาแล้วนะคะ สวนตอนนี้ก็จะ แห้งๆหน่อยนะคะ ตอนนี้นะเข้าฤดูหนาวแล้วก็ ต้องรดน้ำแล้วค่ะ นี่พ่อปลูกผักกาดนะคะ ผักกาดผักกวางตุ้ง ปลูกพริก ต้นกล้วยก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ ดินมันแข็งนะคะ แก่นดินแก่น ปลูกพริก ต้องรดน้ำบ่อยๆค่ะ ถึงจะ ชุ่มนะคะ อันนี้มันญี่ปุ่นค่ะ ซื้อมาก็เอามาเพาะไว้นะคะ รอเก็บเกี่ยวแล้วก็จะเอาลงที่นาตรงนู้นค่ะ นี่ เถียงนาน้อย นี่แหน เลี้ยงแหนไว้ให้ปลากิน นี่กุศะไว้ที่หัวนานะคะ ก็มีปลาธรรมชาติค่ะที่ ปลาช่อนปลาหมอ ปลาดุกนะคะ ปลาขาวปลาสลิดปลาซิว ลึก4 เมตรค่ะ ผักกันค่ะ นี่ก็เป็นถั่วแปบนะคะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ เลือกเก็บเอาลูกอ่อนนะคะ นี่กำลังออกดอกอีกเยอะเลยค่ะ นี่ก็ค่อยๆเก็บไปนะคะ วันไหนมานาก็เก็บไปผัดน้ำมันหอยค่ะ ปลูกไว้กินเองนะคะ ตัวนี้ก็พ่อปลูกถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวไปดูสวรสกันค่ะ แล้วสุกแล้ว นี่สวรสค่ะ นี่พันธุ์สีม่วงนะคะ มันสุกแล้วมันก็จะร่วงลงมา แต่ว่า ลูกแก่ๆเราก็จับดูอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ หล่น จับแล้วหมุนแล้วก็หลุดลงมาเลย นะ แบบนี้นะคะ ก็เริ่มสุกแล้ว ได้สวรสกับถั่วแล้วนะคะ ถั่วนี้เป็นถั่วปลายๆค่ะ ถั่ววายนะคะ เดี๋ยวพ่อปลูกแหนงใหม่อยู่ วันนี้พี่นิคมก็ออกมาช่วยพ่อนะคะทำค้างค่ะ แล้วก็รดน้ำผักนะคะ ทำค้างถั่วฝักยาวค่ะ ตรงนี้ก็วายไปแล้วค่ะ นี่ปลูกใหม่นะคะ ในสระน้ำก็เริ่มลดลงแล้วค่ะ แต่ก่อนมันปริ่มๆตรงขอบๆเลยนะคะ ตรงนู้น ตอนนี้ก็ลดลงมาเยอะเลย ตอนนี้เราก็จะออกจากสวนหัวนานะคะ จะไปเก็บผักกาดที่ฝั่งทิศตะวันตกค่ะ พ่อกับแม่ก็จะปลูกไว้ที่ดินโพนนะคะ ตรงนี้จะปลูกผักได้งามมากค่ะ นี่นะคะ ปลูกผักกวางตุ้งค่ะ นี่ก็เป็นผักกาดนะคะ ผักชีลาวแล้วก็ผักชีนะคะ ก็ใช้วิธีดึงขึ้นมาเลยนะคะ ดึงแล้วก็ตัดรากออกนะคะ ดูแลโดยการรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ผักก็จะเขียวงามแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีปลูกแตงกวาด้วยค่ะ ทำเป็นร่องยกแปลงไว้นะคะ ปลูกผักแต่ละชนิดค่ะ อย่างนี้ก็จะมีแตงกวา มีผักกาด ผักกวางตุ้งนะคะ มีหอมกระเทียม แล้วก็ผักชีค่ะ เราชอบกินผักอะไรเราก็ปลูกไว้ค่ะ เวลาโตขึ้นนะคะ เราก็เก็บไปทำอาหาร บางวันก็อาหารเช้า บางวันก็อาหารเย็นนะคะ นี่ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายบาทเลยนะคะ วันนี้ก็พามาเก็บผักสดๆจากสวนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ